ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัว built-in parameter นะครับผมหรือ parameter แบบ system นะครับผมซึ่งมันจะถูกฝังนะครับเข้ามาในโปรแกรม Revit ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็คือบางครั้งเราอาจจะไม่รู้นะครับผมหรือนะครับว่าไอ้ตัวไหนมันเป็นพารามิเตอร์แบบ built-in บ้างนะครับผมวิธีการเช็คง่ายๆนะครับผมแล้วก็ลองไปที่ view นะครับไปตรงที่ view นะครับ schedule นะครับตรง schedule ตรงนี้นะครับอันนี้คือสำหรับไฟล์ที่เปิดใหม่ๆนะครับเนี่ยครับสมมติว่าผมเลือกตัวที่เป็น wall นะครับผมคลิกตัว wall ปึ๊บอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับตัวเนี้ยนะครับเนี่ยก็คือเป็นพารามิเตอร์ที่เป็น built-in ในตัวโปรเจกต์นะครับของผนังนะครับนี่นะครับผมก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นข้อมูลพื้นฐานของผนังตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นอ่านะครับ area นะครับ area เนี่ยก็คือพอเราลากผนังปุ๊บมันก็จะมีพื้นที่ผนังขึ้นมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ ราคาแต่ตัวราคาเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัวเหมือนกับเป็นพารามิเตอร์ให้แต่ว่าตัวค่าเราอาจจะต้องไปกรอกเองนะครับผมคืออาจจะเป็นดีไซเนอร์นะครับเป็นคนกรอกราคานะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับผมก็คือมาเช็คได้ง่ายเลยนะครับตัว built-in parameter ตัวนี้นะครับคุณสมบัติของมันนะครับผมก็คือมันจะไม่สามารถลบได้นะครับผมเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเราจะไม่สามารถลบข้อมูลมันออกจากโปรแกรมได้นะครับตัวเนี้ยนะครับตัวพารามิเตอร์มันจะลบไม่ได้แต่ข้อมูลมันจะปรับเปลี่ยนนะครับตามการแก้ไขนะครับอย่างเช่นความสูงความยาวอันนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็มันอ่ามันก็จะใช้งานได้หลายโปรเจกต์นะครับผมเนื่องจากเป็นตัว default ของโปรแกรมนะครับมันก็จะเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะใช้งานได้เลยอัตโนมัตินะครับผมไม่ต้องทำอะไรใหม่นะครับนี่นะครับผมแล้วก็พารามิเตอร์บางตัวมันก็จะรองรับข้อมูลนะครับจาก bim ตัวอื่นนะครับผมนะครับอันนี้ก็แบบถ้ามีการเขียนอะไรมานะครับมันก็จะแบบเป็นเหมือนกับเป็นตัว default โปรแกรมอยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นถ้าเป็นโมเดลเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นโมเดล element มาถ้าเราคลิกมันอาจจะมี mark ว่าตัวตำแหน่งอะไรนะครับอันนี้นะครับนี่สมมุตินะครับอ่า อ่าแล้วที่เราใช้ในการออกแบบนะครับผมก็คืออย่างเช่นพวกอะไรครับ level ใช่ไหมครับ ตัวที่เป็นอ่า level แล้วก็ base constraint นะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยครับพารามิเตอร์ที่ผมบอก คลิกเข้าไปนะครับเนี่ย ตัวที่เป็น อ่า level นะครับผมและตัวเป็น base constraint ก็คือแบบว่ามันอยู่นะครับในระดับไหนเนี่ยนะครับ ข้อมูลพวกนี้มันจะ อ่าตรงนี้เราจะแก้ไขไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้มันจะปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมก็คือตัวที่เป็นข้อมูลนะครับ โอเคครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับผมก็คือมัน ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้เนาะนอกจากข้อมูลหมายถึงตัวพารามิเตอร์ นะครับ ตัว built-in parameter ก็ น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็ ขอบคุณครับ
In your arms, a warm embrace.
โอเคครับก็ที่อันนี้ก็คือเป็น built-in ในโปรเจกต์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นใน family เนี่ยนะครับผมก็ ถ้าผมย้อนกลับไปเมื่อคราวที่แล้วผมคลิกเข้าไปที่ตัวประตูใช่ไหมครับผม edit family นะครับเนี่ย แล้วผมก็กดดูที่เป็น family type นะครับ นี่ครับมันก็จะมีอยู่ตรงนึงนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย อ่าสมมติว่าเป็น อ่า เป็นพืชอ่าข้อมูลตรงนี้ผมขอเช็คดูหน่อย อ่านี่เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น built-in parameter ที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเนี่ยตัวสมมติว่าเรา export ไปแล้วเนี่ยเป็น I อ่า export type to ไอ เอฟ ซี as นะครับเนี่ยตัวนี้เราแก้ไขไม่ได้ นะครับคลิกเข้าไปตัวความสูงสิ อ่าความสูงก็เหมือนกันนี่นะครับความสูงนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น built-in อ่า parameter ที่ฝังอยู่ใน family นะครับก็คือมันจะมีอยู่สองตัวเนาะคือตัวที่ ฝังกับโปรเจกต์นะครับกับฝังใน family ครับผม ขอบคุณครับ